พามาดูดอกไม้หลากสีหลายสีค่ะ เขาจัดไว้เป็น อยู่ตรงกลางเป็นหลายสีหลากสีค่ะ แล้วก็ด้านด้านนอก เป็น เป็นสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ เป็น เป็นพุ่มเป็นชะอุ่ม เป็นร่อง เป็นล็อกสีม่วง ส่วนตรงกลางเป็นหลากสีค่ะ เป็นหลายสี เขาจัดไว้ให้สวยงามค่ะ เหมือนกับว่าเป็น เป็นอาหารตาของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือเข้ามา เข้ามาเดินเล่นในสวนแห่งนี้ค่ะ สวยงามมาก มองไกลๆก็สวยค่ะ มองใกล้ๆก็สวย อ่า จะมีคนเดิน มาออกกำลังกายค่ะ ตอนเช้าบริเวณนี้ บริเวณสวนนี้ค่ะ ที่หลากสีอยู่ตรงกลาง มีความสวยงาม หาความสวยงามมาฝากค่ะ อันนี้เป็นริมรั้วค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ตรงพื้นก็เป็นดอกหญ้าค่ะ ถ้ามองลงใกล้ๆเป็นสีขาวค่ะ สวยงามค่ะ